ตับสดๆ เนื้อสดๆ พี่น้อง มื้อนี้ โอ้โห วันอาทิตย์วันหยุดมันโสภาอีกแล้วพี่น้อง นี่เนื้อแบบงามๆ เลยครับ ผ่าออกใหม่ๆ เลยครับเด้อ นี่ซอยจุ๊ กำลังขั่วพริกขั่วข้าวคั่วครับผมนี่ มาพี่น้อง มายัดนำกันกับบ่าวเพชรกล้า นี่ หอมก็มี นี่ผักหอม ล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เอ้ย ไส้ขอดก็มี ไข่หลังก็มี ตับก็มี เครื่องในมีเบิดเลย ไส้ขอด ไส้อ่อน แซ่บๆ นำกันครับผม มาแล้วพี่น้อง กินนำกันพี่น้อง สายจุ๊พี่น้องเอ้ย เบิ่งเต็มที่เลย มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง เอ้ย แจ่วขี้เพี้ยขมๆ นี่ ไส้ขอดก็มี ไส้อ่อนก็มีพี่น้อง มา จุนำกันคำใหญ่ๆ พี่น้อง มา ยัดนำกันนี่ มาตรฐาน แซ่บๆ ครับ บวกเลือดแปงเด้อครับเด้อ แบบนัวๆ เลยครับ เลือดแปงงัว เลือดสดๆ ใหม่ๆ เลยครับเด้อนี่ ยัดนำกันพี่น้อง สูตร สปป.ลาวนะครับ นี่ ยัดนำกันคำใหญ่ๆ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ อันนี้คือต้มเครื่องในนะครับเด้อพี่น้อง นี่ต้มไส้นะครับ ไส้อ่อนนะครับ เครื่องใน 30 กีบ กะแทนา นี่ครับ ต้มใส่กันนะครับเด้อ นี่ แซ่บๆ เลยเด้อครับเด้อ ขมๆ อำลำ ใส่ขี้เพี้ยสดๆ พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ได้เวลากินแล้วครับพี่น้อง อู้ กับโซจู ลาบงัวขมๆ นี่ รอยเลือดนี่ อ่อม อู้ นี่ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ ยัดคำใหญ่ๆ ครับพี่น้องนี่ มาพี่น้องมา แซ่บๆ เอ้ย